ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับวันนี้พบกันประจำวันที่สิบเก้านะครับเช้านี้นะครับผมข่าวฮอตร้อนแรงประจำวันนี้ ติดอันดับ Twitter ที่มาแรงนะครับวันนี้ท่านจุรินทร์ แจงสภานะครับปัญหาผลไม้ไปจีนเร่งแก้ไขปีสองพัน หกสิบห้านี้นะครับทำได้นะครับก็จะมีข่าวมาเล่านะครับมาเล่าให้ฟังนะครับว่าปัญหาตอนนี้กำลังได้รับการแก้ไขอยู่นะครับผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ yutthapong ด้วยนะครับเกาะติดสถานการณ์ไปด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีเรื่องมาเล่าให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับเป็นระยะระยะติดตามข่าวสารตรงนี้ให้อยู่นะครับแล้วก็ติดตามเรื่องราวของตลาดนะครับดูเรื่องการค้าขายนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับผมติดตามได้ทางช่องนี้นะครับ ฝากทุกท่านด้วยนะครับผม พร้อมแล้วนะครับท่านจุรินทร์แจงสภานะครับปัญหาไทยส่งผลไม้ไปจีนพร้อมมุ่งเป้าผลักดันส่งออกผลไม้ไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้เติบโตขึ้นนะครับขณะที่ด่านส่งออกเริ่มคลี่คลาย จากการเร่งแก้ปัญหาส่วนถุงมือยางพร้อมเอาผิดคนที่กระทำผิดนะครับเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้ลุกขึ้นมาอภิปรายนะครับชี้แจงอภิปรายทั่วไปเพื่อซักถามข้อเท็จจริงหรือเสนอแนะต่อปัญหาคณะรัฐมนตรีในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบห้า ปีที่ สาม ครั้งที่ สามสิบสาม สมัยสามัญประจำปีครั้งที่สองนะครับว่าการติดตามในส่วนเรื่องการค้าขายชายแดนผ่านแดนที่กังวลว่าไทยจะส่งผลไม้ไปจีนในช่วงมีนาคมถึงพฤษภาคมนี้โดยเฉพาะผลไม้ในภาคตะวันออกไม่ได้และจะติดด่านนะครับประเทศไทยนั้นส่งผลไม้ไปจีนผ่านสามช่องทางหนึ่งทางเรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทางบกและไปด่านจีนสี่ด่าน โย่อี้กวนผิวเสียงตงซิงและโมฮันนะครับ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ทางอากาศ ล่าสุดนโยบายของจีนซีโร่โควิดทำให้ผลไม้ไปจีนติดขัดกระทรวงพาณิชย์ร่วมมือกับทูตพาณิชย์ทูตเกษตรกระทรวงการต่างประเทศนะครับแก้ปัญหา ซึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาส่งออกผลไม้ไทย เก้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มูลค่า หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาทและปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ส่งออกผลไม้เติบโต ตนได้ตรวจสอบล่าสุดกับทูตพาณิชย์ทูตเกษตรแล้วก็รายงานอัปเดตขณะนี้ด่านสำคัญทั้งสี่ด่านยังเปิดตามปกติแต่เข้มงวดจากเมื่อก่อนสุ่มตรวจบางตู้เป็น การตรวจทุกตู้ทำให้การจราจรติดขัดไม่เฉพาะสินค้าจากไทยแต่จากลาวและเวียดนามด้วยเป็นนโยบาย ประเทศของจีนเราไม่อยู่ในฐานะที่จะให้เปลี่ยนนโยบายได้แต่เราจะพยายามให้ทูตพาณิชย์ทูตเกษตรและก็กระทรวงการต่างประเทศรายงานทุกวันนะครับพยายามเจรจากับจีนให้ลงที่ผ่านกระบวนการ อบรมหลักสูตรลงปลอดโควิด สิบเก้า มี จี เอ็ม พี พัดรับรองผ่านด่านจีนได้โดยไม่ต้องเปิดทุกตู้นะครับถ้าประสบความสำเร็จจะ ช่วยแก้ปัญหาได้มากแต่ผลไม้ไทยก็ยัง ไปได้ทางเรือทางอากาศและทางบกถ้าติดขัดตรงไหน นะครับก็ จะเร่งแก้ปัญหาหน้างานให้ดีที่สุดให้ทันเหตุการณ์ที่สุดนะครับ และนี่ก็คือความคืบหน้านะครับในการ จัดการของกระทรวงนะครับแล้วก็คณะที่เกี่ยวข้องกับการส่งออกผลไม้นะครับภาคตะวันออกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับก็มีการพูดคุยกันนะครับให้อย่างต่อเนื่องผมเองก็ติดตามให้อย่างต่อเนื่องนะครับสรุปเลยนะครับว่ามีการเปิดด่านนะครับแต่จะมีการช้าหน่อยนะครับตามที่คณะรัฐมนตรีนะครับมีการเจรจากันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็น กระทรวงพาณิชย์เองนะครับแล้วก็กระทรวงเกษตรแล้วก็ ทูตเกษตรนะครับ กับทูตพาณิชย์ก็มีการอัปเดตสถานการณ์นะครับขณะนี้ด่านทั้งสี่ด่าน ก็ยังเปิดตามปกติแต่เข้มงวดนะครับจากเมื่อก่อนสุ่มตรวจบางตู้นะครับก็นี่คือความคืบหน้านะครับ yutthapong นำมาเล่าให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับได้ติดตามรับชมรับฟังกันผ่านทางช่องทางนี้นะครับแล้วก็จะอัปเดตให้เรื่อยๆขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับหากผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยนี่คืออัปเดตล่าสุดและก็มาแรงที่สุดในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของการส่งออกผลไม้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม วันนี้ผมเองต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ